เรานะคะ
สวัสดีค่ะ
คือกัน สวัสดีค่ะน้องไผ่ครับ
พี่ตะวันเองค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาทำสูตรคูณกันนะคะ สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง
ไม่ท่องก็ลืมลืม
ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
วันนี้น้องผาทำสูตรคูณแม่อะไรครับ
แม่สองและแม่สามนะครับ
พี่ตะวันทำแม่อะไร
แม่7กับแม่8ค่ะ
โอเค ความจริงพี่ตะวันเขาทำได้แล้วแหละ แต่ว่าให้ทำเป็นเพื่อนน้องภูผาโอเคไหมคะ
โอเคครับ
น้องผาจะได้ไม่เหงา ให้ทำเหมือนกันน้องผาอยากทำเหมือนพี่ พี่ก็อยากทำของน้องทีนี้ให้ทำเหมือนกันเลย โอเคไหม <laughs> โอเคน้องผาเขียนแม่สองน้องผาฟังแม่นะ
ครับ
วันนี้เราจะเขียนหลายรอบหน่อย ตรงนี้เขาให้น้องผาเขียนสูตรคูณแม่2จนถึง2คูณ12โดยจะเรียงตั้งแต่1ถึง12โอเคไหมคะ
ก็คือเราถ้าท่องได้แล้ว
ท่องเหมือนที่น้องผาเขียนเลย แล้วทีนี้ตรงนี้จะเป็นวงล้อ ก็เหมือนเดิมเลย วงล้อตั้งแต่ 1 ถึง 12ใช่
แค่เป็นวงกลมเฉยๆ
ตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนตัวหนอน โอเคไหมคะก็เหมือนกันนับเพิ่มครั้งละ2หรือน้องผาจะท่องสูตรคูณแม่2 ก็ได้
เพราะว่าถ้าท่องสูตรคุณแม่สองมันก็เร็วกว่า
ใช่ค่ะส่วนตรงนี้เขาจะให้ระบายสีผลลัพธ์ของสูตรคูณแม่2
อันนี้แม่อธิบายน้องผาเข้าใจแล้ว
ส่วนตรงนี้ก็คือให้เขียนสูตรคูณผลลัพธ์โดยที่ไม่เรียงละโอเคไหมคะ เหมือนที่เราเคยทำแล้วเขาจะไม่ได้เรียงตั้งแต่2 1 2 2 2 4เขาจะสลับมา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เห็นเลขปุ๊บตอบปั๊บโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคเริ่ม
เริ่ม
2 1 2 2 2 4
อันนี้ไปไหนเนี่ย
ไม่รีบนะหนูก็ท่องปกติเป็นคนท่องสูตรคูณไว้อยู่แล้ว
อ๋อนี่คือทำปกติเหรอ คือที่โรงเรียนต้องทำไวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แต่ถ้าหนูทำอีก ลายมือก็คือช่างมันเพราะว่าอายุก็ไม่ได้ลายมือสวยอะไรขนาดนั้นก็โอเคเลย
ครูอุ้มอ่านออกใช่ไหม
ใช่อ่านออก
ก็คือขอให้ครูอุ้มอ่านออกก็คือโอเคใช่ไหม
ใช่ก็เขียนให้ลายมืออ่านออก
โอเค
เกือบจะเขียนเป็น22แล้ว
อะไรคะน้อง
เนี่ยน้องหายเกือบจะลอกกันอีกแล้ว
20 หัวใจ
12
2ใจ2ใจ
2 12เป็นเท่าไหร่
24
ทีนี้น้องมาเขียนในวงล้อครับ
เขียนบอกเหรอ
ตัวใหญ่ๆเลย
ใจจริง
ช่องใหญ่แค่ไหนหนูเขียนตัวใหญ่เท่านั้นแหละ
2 5 10 2 6 2 2 7 10 4 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20
ต่อไปเขียนตัวหนอนด้วยค่ะ
ตอนนี้
ท่องไปเลยท่องสูตรคูณไปเลย
ใช่ทำเหมือนท้องสุดท้อง2 1 2 2 4 2 3 6 2 6 4 2 6 4
มันต้องคิดข้อหมดด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันไปเองอะมันทำเอง
2 9 8 2 4
ชินไงทำจากที่โรงเรียนแล้วชินไง รีบจัด
20 2
วิไวนะเธอ
โอเคอ่ะทีนี้เขียนแบบไม่เรียงนะครับ
7 1 7 7 2 14
เลข 7สอง พี่
ทำไมพี่ลบอ่ะ
ขอเอาไปถ้าเจ็ดสัน โอ้เลข7ที่มันเบี้ยวพี่อยากให้มันสวย
อ่ะทำของตัวเอง
2 1 2 5 1 5 5 2 4 20 2 2 4 22 24นี่ผ่าน
แม่สาม เริ่ม โอ้น้องผาก็รีบเหมือนพี่ตะวันนะ
ลองผิดเลยนะ
เขียนเลขให้ถูกนะเขียนเลขดีๆสวยๆนะอ่ะในวงล้อเขียนเลขสวยๆค่ะ เขียนตัวใหญ่ๆได้เลยค่ะลูก
ใหญ่จริง
อ่ะในตัวหนอนด้วยค่ะต้องสูตรคูณแม่สามต่อพี่ตะวันถึงไหนละ โอ้ยพี่ตะวันจะเสร็จละรอน้องด้วยนะ